คนที่มีมิจฉาทิฏฐิก็จะวิ่งไป บน ไปบวงสรวง ไปสะเดาะเคราะห์ ไปอ้อนวอน ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศาสดาของเราในพุทธศาสนาปฏิเสธ การอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีมาตั้งแต่ในครั้งพุทธกาลแล้ว ปัจจุบันก็ยังจะมี จุดธูปสามดอกห้าดอกเก้าดอกสิบเป็นสิบดอก ธูปเทียนแพหัวหมูใบสี สารพัดอย่าง แล้วเราก็อ้อนวอนขอให้เราสำเร็จขอให้เราร่ำรวย ขอให้เราหายโรคหายภัย ขอให้เราได้ยศตำแหน่ง นะ เราก็ปรารถนาขอสารพัดอย่าง โยมให้ทราบไว้นะว่าศาสดาในพุทธศาสนาคือพระพุทธเจ้านั้นปฏิเสธ สมณพราหมณ์เหล่าอื่น นะ